นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาของผมนะครับ วันนี้ก็มาทำถัง มาทำออกซิเจนให้ปลานะครับ เนื่องจากว่าตอนที่ผมตัดหญ้า แล้วก็เอาพวกเศษหญ้านะครับ ทิ้งลงไปในบ่อน้ำนะครับ ก็ทำให้เกิดการหมักขึ้นมานะครับ เป็นแอมโมเนียในน้ำแล้วก็ทำให้เป็นพิษกับปลาออกซิเจนน้อยนะครับ วันนี้ก็เลยซื้อออกซิเจนนะครับ มาทำให้ปลานะครับ มีปลาช่อนอยู่ก็เลยต้องผสมเขาให้โตให้พ้นปลาช่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ก็จะมีเป็นหัวออกซิเจนสองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวปั๊มออกซิเจน ซึ่งตัวนี้ก็ซื้อมาราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ หมายถึงรวมทั้งปั๊ม รวมทั้งหัวออกซิเจน แล้วก็สายด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เอามาเปิดให้น้องๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวให้อาหารปลาผมก็จะ ดี ไอ วาย ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะให้อาหารปลาแบบนี้เนื่องจากว่าถ้าเราให้แบบหว่านนะครับ ปลาเขากินไม่ทันอาหารจมนะครับ ก็จะทำให้น้ำในกระชังเราเน่าได้นะครับ แต่ถ้าเราให้แบบนี้ปลาเขาก็จะมาตอดกินได้ตลอด ก็เป็นเหมือนเซเว่นปลาในกระชังนะครับ เขาหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาตอดกินนะครับ อาหารเราก็ไม่ตกไปข้างล่างด้วยนะครับ ก็เอามาเป็นแนวไอเดียแชร์ให้กับทุกท่านที่กำลังจะปล่อยปลานะครับ